ในเช้าของวันนี้ เสียงค้อนกระทบกับเหล็กดังแว่วๆ มาจากด้านหลังของอู่ซ่อมรถไม้เก่าๆ ที่ตั้งอยู่ชานอำเภอ แสงแดดกลางวันนั้นร้อนจัด แต่เด็กหนุ่มคนหนึ่งยังคงก้มหน้าก้มตา ถอดล้อรถจักรยานยนต์อย่างตั้งใจ แม้ว่าเหงื่อนั้นจะท่วมหน้า พักก่อนก็ได้นะจ๊ะพี่เมตตา เดี๋ยวจะเป็นลมไปจะลำบากนะ เสียงของผู้หญิงดังมาจากประตูหลังบ้าน เธอสวมเสื้อแขนยาวสีขาวซีดกับผ้าถุงลายดอก ใบหน้าที่ใสสะอาด แต่แววตานั้นดูเข้มแข็ง ไม่เป็นไรครับคุณโฉม ผมใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เมตตานั้นเงยหน้าขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มบางๆ โถพี่ เรียกฉันว่าโฉมยงเถอะจ้ะ ไม่ต้องสุภาพขนาดนั้น เมตตานั้นพยักหน้าเบาๆ ก่อนที่จะหันกลับไปขันน็อตให้แน่นอีกหน่อย โฉมยงยืนดูอยู่อย่างเงียบๆ ก่อนที่จะเดินกลับเข้าครัว หยิบขนมกล้วยที่เพิ่งนึ่งเสร็จใส่จาน จากนั้นก็เดินกลับมาหาเด็กหนุ่มคนนั้นอีกครั้ง นี่ขนมกล้วยจ้ะพี่ ลองชิมดูนะจ๊ะ พ่อฉันน่ะปลูกเองเลย หนึบดีจ้ะ เมตตารับขนมจากเธอมาอย่างเก้อเขิน ขอบคุณนะ อร่อยจริงด้วย เมตตาเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่ถึงเดือน เขามาจากอำเภอเล็กๆ ฝั่งเหนือของจังหวัด ขอฝึกงานกับน้าไก่ ซึ่งเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถเล็กๆ มีลูกค้าหลักเป็นชาวบ้านละแวกนั้น รถอีแตนบ้าง รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างบ้าง น้าไก่ไม่ใช่คนพูดมาก แต่ก็ชอบเด็กที่ขยันขันแข็ง ไอ้เมตตานี่มันซื่อ ไม่อู้งานเลย ขยันกว่าเด็กแถวบ้านเราตั้งหลายขุม เขานั้นมักพูดกับลูกสาว เวลาที่นั่งกินข้าวเย็น โฉมยงนั้นก็เริ่มสังเกตเช่นเดียวกัน เด็กหนุ่มคนนั้นไม่เคยขัดคำสั่ง ไม่เคยปริปากบ่น ไม่เคยแอบไปหลบแดด เหมือนกับเด็กฝึกงานคนอื่นๆที่เคยผ่านมา ในเช้าของวันหนึ่ง เมตตาเอ่ยขึ้น เมื่อเดินผ่านห้องครัว และเห็นโฉมยงนั้นกำลังเคาะไฟฉายอยู่ ไฟฉายในครัวเสียหรอ ไม่รู้เหมือนกันจ้ะพี่ อยู่ดีๆก็ไม่ติด เดี๋ยวพี่ลองดูให้นะ บางทีอาจจะแค่สายชาร์จขาดหรือว่าถ่านหมดน่ะ โฉมยงยื่นให้กับเขาเงียบๆ เขารับไปเปิดฝาอย่างคล่องมือ ใช้ไขควงค่อยๆแกะส่วนในออก นิดเดียวเอง แผ่นทองมันหลวมน่ะ พี่บัดกรีให้ใหม่ได้ เดี๋ยวก็ใช้ได้เหมือนเดิมแล้ว หลังจากวันนั้น โฉมยงก็เริ่มพูดคุยกับเมตตามากขึ้น เธอชอบถามเขาเกี่ยวกับชีวิตที่บ้านเก่า เขาก็เล่าอย่างเรียบง่ายว่าอยู่กับแม่และพี่สาว บ้านของเขานั้นอยู่ติดชายป่า ปลูกข้าวเป็นหลัก บางทีก็หาปลาหาหน่อไม้ ฟังดูสงบดีนะจ๊ะพี่ ใช่จ้ะ แต่บางทีก็เงียบเหงามาก ฉันชอบความเงียบนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็คงเหมาะสมกันนั่นแหละ เมตตานั้นหลุดพูดออกไป แล้วก็หน้าแดงขึ้นมาในทันที โฉมยงหัวเราะเบาๆ ไม่ได้พูดอะไรอีก วันหนึ่งในบ่ายที่ร้อนจัด เมตตานำโอ่งน้ำขนาดใหญ่ขึ้นรถเข็นด้วยแรงเพียงคนเดียว เพราะเห็นว่าน้าไก่นั้นกำลังไม่สบาย และโฉมยงเองก็เพิ่งกวาดลานบ้านเสร็จ เธอเดินเอาผ้าขนหนูชุบน้ำมาให้ เช็ดหน้าสิจ๊ะพี่ เดี๋ยวจะเป็นลมเอานะ เขานั้นรับมาแบบเงียบๆ หัวใจที่เต้นเร็วผิดปกติ โฉมยง ว่ายังไงจ๊ะพี่ ถ้าพี่ฝึกงานจบแล้ว พี่ก็คงไม่ได้กลับมาที่นี่อีก โฉมยงนั้นยิ้ม พร้อมกับมองหน้าเขา พี่คงคิดถึงคนที่คอยเอาผ้าเย็นมาให้ ตอนฝนตก พี่ก็อยากกางร่มเดียวกันกับเขา โฉมยงนั้นเงียบ แต่ตาเธอนั้นชื้นขึ้น พี่ชอบโฉมยงจริงๆนะ และในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเอ่ยคำนั้นออกมา โฉมยงพร้อมที่จะไปใช้ชีวิตกับพี่ไหม โฉมยงนั้นได้แต่เอามือมาเช็ดน้ำตาเบาๆ พร้อมกับพยักหน้า คืนนั้นน้าไก่นั่งจิบชาร้อนกับเมตตาใต้ถุนบ้าน เอ็งแน่ใจแล้วเหรอไอ้เมตตา ครับนะ ผมอาจจะไม่มีอะไรให้ แต่ผมจะไม่ปล่อยมือโฉมยงแน่นอน ถ้าเอ็งแน่ใจ ข้าก็ไม่ขวางหรอก ข้าก็เอ็นดูเอ็งเหมือนกับลูกเหมือนหลานนั่นแหละ ดูแลลูกข้าให้ดีก็พอ เสียงของไก่ขันในเช้าวันใหม่ โฉมยงยืนมองออกไปที่ถนนลูกรังหน้าบ้าน ใบหน้ามีรอยยิ้มจางๆ ชีวิตที่เรียบง่ายอาจไม่มีแสงสี แต่อ้อมแขนของคนจริงใจ ก็พอที่จะทำให้หัวใจนั้นอบอุ่นได้อยู่เสมอ เสียงจักจั่นในยามบ่ายร้องระงมไปทั่วแนวป่าไม้ เบื้องหลังบ้านไม้ยกใต้ถุนหลังเล็ก บ้านหลังนี้สร้างด้วยไม้เก่าๆ หลังคามุงสังกะสี มีรั้วไม้ไผ่เตี้ยๆ กั้นแนวไร่ข้าวโพดด้านหนึ่ง อีกด้านเป็นแปลงนาเล็กๆ ที่ยังคงรกร้าง โฉมยงก้าวลงจากเกวียนอย่างระมัดระวัง หอบข้าวของเล็กน้อยที่ติดตัวมาไว้ในมือ เมตตารีบเดินอ้อมมารับของจากเธอในทันที เหนื่อยไหมโฉม บ้านพี่อาจจะไม่สวย ไม่ใหญ่ แต่เราจะทำให้มันอบอุ่นด้วยกันนะ หญิงสาวนั้นมองบ้านอย่างพินิจ ดวงตาไม่ได้หวาดหวั่น หากแต่แฝงความตั้งใจอย่างแน่วแน่ ฉันไม่ได้มาหาความสวยงามหรอกจ้ะพี่ เรามาอยู่กับคนที่อยากใช้ชีวิตด้วยต่างหาก แม่ของเมตตาออกมายืนที่บันไดบ้าน ใบหน้าที่เงียบขรึม แต่แววตานั้นก็อ่อนลงเมื่อมองเห็นโฉมยง แม่ นี่โฉมยง เมียผมเองครับ หญิงชรานั้นพยักหน้าเบาๆ ไม่พูดอะไรมากนัก ก่อนที่จะชี้ไปที่แนวต้นตาลด้านหลัง แม่แบ่งที่นาตรงนั้นไว้ให้ลูกแปลงหนึ่ง สองคนเองจะได้เริ่มต้นกันง่ายขึ้น นั่นคือทุนที่แม่ให้ลูกสร้างครอบครัว แม่เองก็มีแค่นั้นแหละ เมตตานั้นยกมือไหว้อย่างซาบซึ้ง โฉมยงก็ยกมือไหว้ตามด้วยความเคารพเช่นเดียวกัน ชีวิตเริ่มต้นใหม่อย่างเรียบง่ายในวันต่อมา ทั้งสองคนช่วยกันทำความสะอาดบ้าน เก็บเศษไม้เก่า หรือฟางเก่าในยุ้ง มัดไว้ใช้ทำเตาไฟและเชื้อเพลิง เมตตาเริ่มขุดแปลงปลูกผักริมรั้ว ซ่อมหลังคาที่รั่ว และทำรั้วไก่หลังบ้าน ส่วนโฉมยงนั้นก็หัดต้มน้ำเต้าหู้ จากสูตรที่เธอนั้นอ่านในสมุดจดของแม่เมตตา หัดลองผิดลองถูกอยู่หลายวัน วันหนึ่ง ขณะที่นั่งพักจากงานเช้า ทั้งสองคนนั่งมองแปลงผักเล็กๆ ที่เพิ่งหว่านเมล็ดเสร็จ เราอาจไม่มีเงินไม่มีทองเป็นกอบเป็นกำเนอะพี่ แต่เรามีบ้าน แล้วอย่างน้อย เราก็ยังมีกันอยู่ โฉมยงนั้นหันมายิ้มบางๆ พิงไหล่เขาอย่างเงียบๆ วันเวลานั้นผ่านไป ความสุขเล็กๆ ก่อตัวขึ้นในทุกวัน โฉมยงเริ่มขายน้ำเต้าหู้ในหมู่บ้าน เด็กๆเรียกเธอว่าพี่โฉมน้ำเต้าหู้ บางคนก็แซวว่าอร่อยกว่าในตลาดในอำเภอเสียอีก แต่ความสงบนั้นก็เริ่มถูกแตะต้องทีละน้อย เริ่มมีชายหนุ่มสองสามคนจากหมู่บ้านใกล้เคียงมาหาเมตตา เพื่อนของเมตตานั่นเอง อ้างว่ามาช่วยขุดดินบ้าง มานั่งเล่นที่บ้านบ้าง โธ่ไอ้เมตตา เอ็งอยู่ที่นี่ต้องไปหาเพื่อนบ้างนะ อย่าหมกตัวอยู่แต่กับเมีย ไม่อย่างนั้นชีวิตเอ็งมันจะเหี่ยวเฉา โอ้ย เอาอย่างนี้สิ เอ็งก็มานั่งกินน้ำกับพวกข้าหน่อย จะได้หายเหนื่อย เมตตานั้นหัวเราะไม่ได้ปฏิเสธ ส่วนโฉมยงนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร จากนั่งคุยตอนบ่าย กลายเป็นกลับมาตอนค่ำ จากนั่งเล่นใต้ถุนบ้าน กลายเป็นหายไปทั้งช่วงบ่าย เย็นวันหนึ่ง ขณะที่โฉมยงต้มน้ำเต้าหู้อยู่ที่หลังบ้าน เธอหันไปมองทางเข้าบ้านที่เงียบสนิท ไร้ซึ่งเงาของผู้เป็นสามี แสงตะวันที่เคยสาดเข้าหน้าต่างก็เริ่มอ่อนลง เหลือเพียงแค่ตะเกียงน้ำมันดินที่เริ่มสว่างขึ้นทีละนิดในยามพลบค่ำ เธอนั่งลงข้างหม้อน้ำเต้าหู้ ค่อยๆคนไปช้าๆ สายตาจับจ้องเปลวไฟใต้เตา แต่ใจของเธอในตอนนี้กลับลอยไปที่เงาของชายคนหนึ่งที่ยังไม่กลับบ้าน เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นเช่นเดิม ตะวันเพิ่งพ้นแนวไม้ชายป่า เสียงไก่ขันในยามเช้าดังก้องไปทั่วทั้งลานบ้าน โฉมยงลุกขึ้นต้มน้ำเต้าหู้ตั้งแต่ฟ้านั้นยังไม่สว่างดี กลิ่นถั่วเหลืองนั้นหอมฟุ้งไปทั่วครัวเล็กๆหลังบ้าน เธอค่อยๆคนหม้ออย่างใจเย็น แล้วหันไปมองเรือนนอนที่ยังคงเงียบสนิท เมตตาไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืน นี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่เป็นคืนที่สามในรอบสัปดาห์แล้ว พี่ไปค้างบ้านเพื่อนมาน่ะ เพื่อนมันไม่ยอมให้พี่กลับเลย คำที่เขาพูดเป็นประจำจนกลายเป็นประโยคที่คุ้นหู หลังจากส่งน้ำเต้าหู้ให้ลูกค้าประจำเสร็จ โฉมยงก็กลับมาดูแลแปลงผักหน้าบ้าน เก็บไข่ไก่ ทำปุ๋ยหมัก และซ่อมแซมรั้วไม้ไผ่ที่ล้ม เพราะฝนตกหนักเมื่อคืน ร่างกายของเธอนั้นเหนื่อยล้า แต่ใจกลับเหนื่อยยิ่งกว่านั้นเสียอีก เพื่อนบ้านก็เริ่มซุบซิบนินทากันมากขึ้น โธ่นางโฉมยงเอ้ย เห็นเอ็งอยู่คนเดียวทุกวัน ผัวเอ็งไปไหนล่ะเนี่ย ถ้าอยู่บ้านคนเดียวบ่อยๆแบบนี้ มันจะอันตรายเอานะ ปิดบ้านปิดหน้าต่างดีๆ โฉมยงนั้นไม่ได้ตอบอะไร เธอเพียงแค่ยิ้มแล้วเดินจากไป วันหนึ่ง เมตตากลับมาบ้านในตอนเย็น โฉมยงก็รีบเก็บของจากแปลงผัก เดินเข้าไปหาผู้เป็นสามีด้วยความดีใจ พี่กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ วันนี้ฉันทำน้ำพริกไว้ด้วย พี่ลองไปชิมดูไหมจ๊ะ เมตตานั้นวางกระเป๋าลงแรงๆ ก่อนที่จะพูดด้วยเสียงห้วน พี่เหนื่อย พี่จะนอน ยังไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นแหละ โฉมยงนั้นมองเขานิ่งๆ ก่อนที่จะพูดด้วยเสียงเบา พี่ อยู่บ้านบ้างก็ได้นะจ๊ะ ฉันอยู่คนเดียวมาหลายวัน ฉันรู้สึกกลัวๆนะจ๊ะ ชายหนุ่มหันขวับมามองเธอในทันที ด้วยสีหน้าที่ขุ่นเคือง โธ่โฉม จะพูดอะไรกันมากนักหนา อยู่ที่บ้านเรามันไม่มีอะไรหรอก เธอจะกลัวไปทำไม คำพูดนั้นเหมือนกับหินก้อนใหญ่ที่กระแทกหัวใจของเธอ เธอนั้นได้แต่นิ่งไปพักใหญ่ก่อนที่จะก้มหน้าเก็บจานเงียบๆ คืนนั้นเมตตาหลับไปอย่างไม่สนใจใยดี โฉมยงนั่งซักผ้าอยู่ที่ใต้ตะเกียงน้ำมัน น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ โดยที่ไม่กล้าออกเสียง หลายสัปดาห์ต่อมา โฉมยงรู้สึกเหนื่อยผิดปกติ อาเจียนบ่อย และเริ่มเวียนหัวง่าย เมื่อไปปรึกษาหมอที่อนามัย เธอก็กลับมาพร้อมกับกระดาษใบน้อยและหัวใจที่เต้นแรง ตอนนี้เธอท้องได้เกือบสองเดือนแล้ว เย็นวันนั้นเอง เธอจึงเตรียมกับข้าวและรอสามีกลับมาถึงบ้าน เพื่อที่จะได้บอกข่าวดี เมื่อเมตตากลับมาถึงหน้าบ้าน โฉมยงก็รีบเดินออกไปรับผู้เป็นสามีในทันที พี่เมตตา เรากำลังจะมีลูกแล้วนะพี่ พี่ช่วยอยู่บ้านกับฉันมากกว่านี้ได้ไหมจ๊ะ เมตตานั้นหยุดเดินในทันที ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด อะไรนะโฉมยง นี่เธอจะใช้ลูกมาผูกพันพี่เหรอ เห็นว่าเมื่อก่อนไปคุยกับแม่เรื่องที่นา หรือว่าเธอจะฮุบที่นาพี่ใช่ไหม โฉมยงนั้นอึ้ง น้ำตาเริ่มไหลในทันที เธอได้แต่ส่ายหน้าเบาๆ พี่ ฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะ ฉันก็แค่อยากให้พี่อยู่กับฉัน พอได้แล้วเธอโฉมยง ถ้าเธอจะทำให้พี่ต้องเสียทุกอย่าง พี่ก็จะปกป้องที่นาของพี่ไว้ก่อน ในเช้าวันรุ่งขึ้น เมตตาไปที่บ้านของพี่สาว แล้วทำเรื่องโอนที่นา แปลงที่แม่นั้นเคยให้เขา ให้กับพี่สาวได้เป็นคนถือโฉนดแทน เมื่อโฉมยงนั้นรู้เรื่อง เธอก็ไม่พูดอะไร เธอเพียงแค่นั่งนิ่งอยู่ที่หน้าบ้าน คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าร้องดังก้องไปทั่ว แต่ใต้ถุนบ้านยังคงมีแค่แสงตะเกียงริบหรี่ และหญิงสาวที่นั่งกอดเข่า น้ำตาไหลเงียบๆอย่างไม่หยุด เสียงลมจากแนวป่าด้านหลัง พัดเย็นมาต้องใบหน้าของโฉมยงในเช้าวันหนึ่ง เธอพยายามลุกขึ้นจากที่นอนอย่างยากลำบาก ข้างกายมีเด็กชายตัวน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่ถึงเดือน นอนหลับตาพริ้ม มือเล็กๆกำเสื้อของแม่ไว้แน่น วันคลอดนั้นไม่ใช่วันที่เธอจะลืมได้อย่างง่ายเลย ในยามค่ำวันฝนตกหนัก โฉมยงปวดท้องอย่างรุนแรง เมตตานั้นไม่อยู่บ้าน และไม่มีใครอยู่ใกล้พอที่จะช่วยได้ เธอจึงเรียกป้าสม เพื่อนข้างบ้าน ให้พาไปโรงพยาบาลด้วยเกวียน อดทนไว้นะนางโฉม เดี๋ยวก็ได้เห็นหน้าลูกแล้ว เสียงปลอบโยนของป้าสมยังคงก้องอยู่ในหูของเธอ เด็กชายตัวน้อย ลืมตาดูโลกในตอนตีสอง เสียงร้องของเขาเป็นสัญญาณเริ่มต้นของชีวิตใหม่ โฉมยงน้ำตาไหลออกมาในทันที ทั้งเพราะเจ็บ ทั้งเพราะสุข ปนกัน ส่วนเมตตานั้นแวะมาที่โรงพยาบาลในตอนเช้าของวันถัดมา ลูกเราแข็งแรงก็ดีแล้ว เขานั้นวางกล้วยหอมสองลูกไว้บนโต๊ะข้างเตียง แล้วพูดสั้นๆ ก่อนที่จะเดินจากไป โฉมยงก้มหน้ามองลูก ไม่ได้รั้งเขาไว้ เธอไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี เมื่อกลับมาถึงบ้าน โฉมยงยังไม่ทันที่จะหายดี ก็ต้องฝืนลุกขึ้นมา ต้มน้ำเต้าหู้ขายอีก เพราะเธอนั้นไม่มีรายได้เลย ลูกก็ยังเล็ก ต้องซื้อผ้าอ้อม ซื้อยา และนมบ้างในบางครั้ง อดทนหน่อยนะลูกเอ้ย ถ้าแม่หยุดขายนานกว่านี้ เราอาจจะไม่มีข้าวกินกันนะ แม่จะรีบกลับมานะ เธอนั้นพูดกับลูกน้อยในอ้อมกอดเบาๆ แต่แล้ววันหนึ่ง ลูกน้อยกลับมีไข้สูง ร้องงอแงทั้งคืน โฉมยงรีบพาไปโรงพยาบาลอีกครั้ง หมอบอกว่าคงต้องพักฟื้นหลายวัน เธอนั้นได้แต่นั่งอยู่ข้างเตียงของลูก มองเงินในกระเป๋าที่เหลือเพียงเศษเหรียญ เมื่อกลับมาถึงบ้าน โฉมยงตัดสินใจขอพูดกับเมตตาอย่างจริงจัง พี่เมตตาจ๊ะ ถือว่าฉันขอเถอะนะจ๊ะพี่ พี่เอาโฉนดที่นาของเราไปจำนองหน่อยได้ไหม เราจะเอาเงินมาดูแลลูก ตอนนี้พี่ก็เห็นว่าลูกไม่สบายบ่อย ต้องซื้อยา ฉันเองก็ต้องหยุดขายของหลายวันแล้ว ไม่มีรายได้เลย ฉันสัญญานะพี่ ถ้าลูกออกจากโรงพยาบาลแล้ว ฉันจะตั้งใจหาเงินไปไถ่โฉนดมาคืนพี่นะ เมตตานั้นนิ่งไปนาน แววตาของเขาเองก็เริ่มสั่นไหว โฉม พี่ไม่กล้าไปหาพี่สาวเลย พี่รู้ว่าเขาเองก็คงไม่อยากจะคืนโฉนดพี่ แต่พี่ พี่เป็นเจ้าของนะ แล้วตอนนี้ลูกเราก็ต้องการความช่วยเหลือ ในที่สุด เมตตาก็ยอมพาโฉมยงและลูกไปที่บ้านของพี่สาวในบ่ายวันหนึ่ง พี่สาวของเมตตาที่ตอนนี้นั่งอยู่ที่หน้าบ้าน ใบหน้าราบเรียบ มีอะไรเหรอไอ้เมตตา พี่ คือว่าฉันจะมาขอโฉนดที่นาไปใช้หน่อยน่ะ พอดีลูกไม่สบาย ต้องรีบใช้เงิน เมตตานั้นเสียงเบา เหมือนกับคนที่เกรงใจพี่สาวมาก หญิงสาวคนนั้นหัวเราะออกมาเบาๆอย่างเย็นชา โธ่พวกเองเนี่ย พี่ก็ให้เงินพวกเองตลอดไม่ใช่หรือ ก็ถือว่าซื้อที่นาของเองละกัน จะมาเอาอะไรอีกล่ะ โฉมยงอุ้มลูกน้อยแน่นขึ้น เธอไม่ได้ตอบโต้อะไร เพียงแค่พยักหน้าเบาๆ พร้อมกับน้ำตาที่ไหลริน และเดินกลับออกมาช้าๆ เมตตานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น แววตาสับสน เจ็บปวด ไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดี ในคืนนั้นขณะที่ลูกน้อยนอนหลับอยู่บนตัก โฉมยงได้แต่มองแสงตะเกียงที่ไหววูบอยู่ตรงหน้า แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ บางทีบ้านหลังเดิมก็คงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วสินะ แม้ว่าจะมีลูกเกิดมาก็ตาม กลางดึกในคืนหนึ่ง เสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาเดินผ่านแนวหญ้าหน้าบ้านไม้ที่เคยเงียบงัน เมตตากลับมาถึงบ้านด้วยสีหน้าที่อิดโรย เสื้อเปื้อนฝุ่นและเศษโคลน ดวงตาแดงก่ำราวกับคนที่เพิ่งผ่านการร้องไห้มานาน เขานั้นหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้าน หันมองเข้าไปในใต้ถุน สายตาก็สะดุดกับภาพหนึ่ง โฉมยงนั่งพับถุงกระดาษใบเล็กๆ ใต้แสงตะเกียงน้ำมันข้างตัว ส่วนลูกชายตัวน้อยนอนหลับอยู่บนเสื่อข้างๆถุงกระดาษกองพะเนิน ที่กำลังรอให้โฉมยงมาพับนั่นเอง เสียงพับกระดาษเบาๆ ดังสม่ำเสมอ แต่ในความนิ่งนั้นกลับสะท้อนความพยายามและความอดทนที่หนักแน่น เมตตาเดินไปนั่งลงข้างๆผู้เป็นเมีย โฉมยงเงยหน้าขึ้นช้าๆ มองผู้เป็นสามีอย่างนิ่งๆ กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่ โฉมยงนั้นถามเบาๆ เมตตาได้แต่พยักหน้า เพื่อนที่พี่ไว้ใจ ก็เอาเงินพี่ไปหมดเลย มันไม่คืนพี่เลยโฉมยง ตอนนี้พี่ไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ โฉมยงนั้นนิ่งก่อนที่จะตอบ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ ถ้าเราเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน เราก็ยังมีอะไรเหลืออยู่นะ พี่ทำผิดมามาก ขอให้พี่ได้แก้ไข ขอให้พี่ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ เธอนั้นได้แต่เงียบไปครู่หนึ่ง พร้อมกับพูดช้าๆ ไม่ใช่เพื่อตัวฉัน แต่เพื่อลูกจ้ะพี่ ถ้าพี่ยังอยากเป็นพ่อของเขา ก็ลุกขึ้นมาเถอะนะจ๊ะ เมตตานั้นก้มหน้า น้ำตาหยดแรกไหลลงมากระทบกับหลังมือ วันรุ่งขึ้น เขาตื่นแต่เช้าตรู่ ออกไปตัดไม้ซ่อมหลังคาเก่า หาฟืนเข้าบ้าน ซ่อมรั้วไก่ที่พัง และไปช่วยโฉมยงผู้เป็นเมีย ขายน้ำเต้าหู้ที่หมู่บ้านในตอนเช้า มือของเขานั้นยังคงไม่คล่อง แต่หัวใจกลับแน่วแน่ ถุงพวกนี้พับยังไงหรอโฉม เขานั้นถามผู้เป็นเมียเบาๆในเย็นวันหนึ่ง โฉมยงสอนเขาอย่างไม่ลังเล ลูกชายตัวน้อยที่นอนอยู่ข้างๆ ก็นอนหลับด้วยดวงตาที่พริ้ม เมตตาหัวเราะเบาๆ ดวงตาที่เคยเศร้าก็เริ่มมีแววอบอุ่นขึ้นมาอีกครั้ง หลายวันผ่านไป เพื่อนบ้านก็เริ่มพูดคุยกันใหม่ ฉันน่ะเห็นไอ้เมตตามันแต่เช้าเลย หาบของตามเมียไปขายทุกวันเลย สงสัยมันจะกลับตัวกลับใจ บางทีคนเราก็ต้องล้มให้สุดก่อนนะจ๊ะป้า ถึงจะรู้ว่าที่สุดของชีวิตคืออะไรกันแน่ ในค่ำวันหนึ่ง เมตตานั้นนั่งลับมีดอยู่ข้างเตาไฟ โฉมยงเองก็กำลังต้มน้ำเต้าหู้อยู่ใกล้ๆ เขาเงยหน้าขึ้นมามองผู้เป็นเมีย พร้อมกับพูดเบาๆ โฉม พี่ขอบคุณมากเลยนะ ที่ไม่ผลักไสคนที่ผิดพลาดอย่างพี่ เธอนั้นยิ้มจางๆ ขอบคุณพี่มากเหมือนกันเลยนะจ๊ะ ที่พี่พยายามกลับมาทำให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง ฤดูฝนในปีนั้นเริ่มต้นด้วยสายฝนที่โปรยปรายแทบทุกวัน แต่ภายในบ้านไม้หลังเล็กที่ชายป่า กลับมีอุ่นไอของความพยายามและการเริ่มต้นใหม่ เมตตานั้นตื่นแต่เช้าตรู่ ต้มน้ำ เตรียมฟืน หาบน้ำจากบ่อ แล้วหันมาพับถุงกระดาษอย่างตั้งใจ ลูกชายตัวน้อยในตอนนี้วิ่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน ส่งเสียงหัวเราะสดใส เมตตาหันไปมองโฉมยงผู้เป็นเมียที่นั่งพิงหมอนอยู่ข้างหน้าต่าง ใบหน้าของเธอในตอนนี้ซีดเซียว แต่ก็ยังคงมีรอยยิ้มอ่อนๆ ช่วงหลังมานี้เธอมักจะเหนื่อยง่าย ลุกขึ้นไม่ถนัด และมีอาการวิงเวียนอยู่บ่อยครั้ง เมื่อพาไปหาหมอที่อนามัย หมอก็บอกว่าเป็นภาวะเหนื่อยล้าสะสม จากการทำงานหนักติดต่อกันมานานหลายปี ขาดสารอาหารอีกด้วย ให้พักผ่อนให้มากที่สุดนะครับ ห้ามยกของหนัก ห้ามอยู่หน้ากองไฟนานๆ แล้วก็ต้องกินอาหารให้ครบด้วย เมตตานั้นรับฟังทุกคำอย่างตั้งใจ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เปลี่ยนบทบาทจากชายที่เคยหายหน้า กลายเป็นพ่อบ้านเต็มตัว เขาหาฟืน หุงข้าว ซักผ้า พาลูกไปโรงเรียน และช่วยเมียพับถุง พร้อมทั้งขายของในทุกๆเช้าอีกด้วย คืนหนึ่ง โฉมยงนอนพิงตักผู้เป็นสามี ใต้ตะเกียงน้ำมันที่ส่องแสงนวลๆ เธอจับมือลูกชายที่นั่งอยู่ข้างๆเบาๆ พี่ โฉมยงเรียกเมตตาด้วยเสียงที่แผ่ว ว่ายังไง แค่ฉันเห็นพี่อยู่กับลูก ฉันก็มีความสุขแล้วล่ะจ้ะ เมตตานั้นกุมมือนั้นแน่นขึ้น พี่จะอยู่ตรงนี้ตลอดไปเลยนะ เขานั้นตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่ร่างกายของโฉมยงนั้นก็ยังคงอ่อนแรงลงเรื่อยๆ แม้จะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ฝนตกพรำๆ เมตตานั่งอยู่ที่ข้างเตียงของผู้เป็นเมีย มือกุมมือของเธอไว้แน่น โฉมยงหลับตาอย่างสงบ ใบหน้าเรียบเฉย ไม่มีความทุกข์ เขาก้มลงกระซิบเบาๆ ข้างหูของผู้เป็นเมีย พี่ขอโทษนะโฉม ขอโทษที่พี่รักเองช้าเกินไป ภายนอกหน้าต่างไม้เล็กๆ มีหยดน้ำฝนเกาะพราว เสียงพัดลมใบไม้ไหวเบาๆ ภายในใจของชายคนหนึ่ง เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อยากย้อนกลับไปแก้ไข แต่ก็รู้ว่าทำไม่ได้ เขานั้นได้แต่นั่งนิ่งอยู่ข้างกายเธอ ราวกับจะใช้ทุกลมหายใจ เฝ้าดูแลเธอให้ได้พักอย่างสงบ อย่างที่เธอนั้นสมควรได้รับมาตั้งนานแล้ว